เหลือหนึ่งพันหมด
ไม่แปลกใจเนาะสูงต่อ3,000บอกมันหมดเนี่ย
ลงมาโทรถามหรอก แต่ก่อนจะบอกให้ถามกูเลย
ครับเขา
ทำอะไรอยู่จอดกินข้าวยังไม่ถึงเที่ยงเลยจอดแล้วเหรอท่านน่ะอ๋อแบบ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เขาครับพี่น้องครับ มาเด้อมาเด้อ
กินข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงครับผม
เดี๋ยวมีช่อง
มีอะไรอันนี้มี
อาหารอีสานบ้านเขาเด้อ
ต้มแซ่บ
เดี๋ยว
ครับไป
ไปเจอหรือยัง
แกงอ่อมครับผม
ออม ออมเนื้อผม
ตำบักหุ่งครับผม
ไปสวดไปสวด
ต้มไก่
ออมนมเนี่ยเออออมนมว่ายังบ่ทันว่า
อย่าดิ้นเด้ออย่าดิ้นย่างเด้อ
เยอะอีกเนี่ย
ก้อยก็ยังบ่ทันหมดเด้อใจเย็นใจเย็น
ดิ้น ก้อยเนื้ออยู่
เอาครับ
ใจเย็น เมื่อนี้จังใดก็ต้องอัดบริโภคในเรื่องสองจานละ
เอาอ่ะ
คิดทอดไอ้ชายเด้ไอ้เชิดไอ้เชิดมาได้ใช่ไหม
แล้วลิ้นย่างก็ก้อยอยู่พี่น้อง
มาเด้อไอ้เชิดมาเด้อ
กินถาครับผม ไอเชิดเนี่ยมาว่า
ไอ้เชิดแบ่งมาเด้อไอ้เชิด มาคอยท่าแล้วมือปากคลองนะมึง
กินยกคางถนนเลยครับผมลาบยโสครับพี่น้อง
มาแต่ไอ้เชิดละประมาณ เออยาสูนะ
อุดหนุนพี่น้องทั้งยาโสป่ะ
บานแยะเด้
ครับได้แล้วครับผม แกงอ่อมขมดีขนาดครับ
กินโควิดมาที่บ่ได้กิน
อากาศร้อนๆพี่น้อง
โอ้เจ็บตีนอีกครับ
ร้อนๆสดร้อนๆ
มีการไปเหยียบตีน
ด้วยการหนาวๆ สดร้อนๆ
ตายนอน
ใช้บาปมาก
อากาศหนาวขาทาเลยครับร้อนๆมาแล้ว
อ้าวย่างย่างลิ้นย่าง ระวังนี่นะอันนี้เนื้อย่างลิ้นย่างยืดเอา
อะไรเนี่ย
นี่เนื้อ
นี่เนี่ย
น้ำพริก ร้อนน้ำพริก
ว่าอาจารย์ลองมันมาลำเองเนี่ย ว่าตัวไอ้เนี่ยเด็ด
ส้มตำ
เรื่องง่ายแล้วกินเขาปลาแล้ว ท่านน้ำพริก
ส้มตำมาผ่าเลย
แซ่บ
ตำ
รสชาติแม่งแบบว่า
ตำมาก่อน อะไรน่ะ ตู้อีกบ่
ลากลุกลากลุก แย่งไปแย่งไปเอา เอาเยอะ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 
มาครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทางการพี่น้อง มาบ้านแซ่บๆกันเด้อครับ เดี๋ยว
กินผมกินผม
เดี๋ยวผม
มีที่ถามหาบ่ ปูนาเท่าไหร่นะ
คำใหญ่ๆมันจะคำใหญ่ๆดูครับ
ครับ
<laughs> คำใหญ่ๆ
บ้าทองบ้าทอง
เดี๋ยวเมียไปเปิดดูโอ้ยมือจะได้กินได้กินแค่ดูไอ้แม่บัวเอ้ยวันนี้
ตามพี่น้องครับพี่กับพี่ ดู
เอากระเทียมนะกระเทียมนะ
เรื่องแข็งๆเรื่องเนี่ยครับ
เอากินดูเลย
เอาเขาลงยูทูบกันเลย
โชว์คำใหญ่ๆไม่ได้ เขายังคนชอบด้วย
เอาวัน
ดูเด็ดเด้อ ได้เลย จิ้มผม
คือไหม
มันเป็นมือเลย
ปล่อยอีก
ไปเนี่ยมาอ้าว
เอา หมดยังหมดแล้ว จำไว้นะนี่
กินข้าวไปไหลหน่อยหน่อยนะ
ของแท้ได้บัตรนะ
กลับหลาย กลับหลายของเขา
ร้อนร้อนโอ้โหร้อนเย็น
รักคนไทยมันนี่ไทย
โอ้ไทยบางร้านนี่
ครับตาเหลือกครับตาเหลือก
ทำต่อครับดี
มึงกินให้มึงหยัดนะเมื่อกี้ เดี๋ยวครับมันล่ามเมื่อกี้ลองเนี่ย
มวยมวยมวยร้อน
ลาบ นี่มึงลิ้นย่างเนาะ
เอาจากจานนะเอาอีกมา
เอาเลยสอง
เอาข้าวสองจาน
แบ่งกันเนาะ
ข้าวสองจาน จัดมา เดี๋ยวให้ตังมา เดี๋ยวลูกโดดเด้อพี่น้องคุณแล้วเอ๊ะจะดิ้นไหมลูก ลูกโดด แหมหยิบยากเลย
<laughs>
อะไรเนี่ยเขา
ดูมันเอาจับไป
บอกนาลอยนี้เลยสอนนะ
ช่วยได้อยู่ ครับ
อ่ะแบ่งกันจ้าข้าวเหนียว
แล้ว
ไปรุ่น
อืม
ข้าวนี่มาดี กินกินกิน ลูกโดดนี่กินแล้วทรงพลังมันนั่นนี่ แม่งแดก2 เม็ดเลยอ๋อ
เอามันเอาสะดุ้งเลยเนาะ
มันบ่เผ็ดยอดครับ
ออกมาบ่
หัวหน้าอินทราม ซื้อลาบใหม่กูแน่
แม่พระอาทิตย์ เราไป กำลังอัด
อัดใจ
แกพ่อเจ้า
มันหมดเลย
ทุกอย่างแต่มันบ่เหมือนกันนะ
น้ำ
ว่ายิ้มหนึ่งเขาเดียวเขาเจ้า
สั่งใหม่กันเลยเนาะ
พระเจ้ามีเด้อ ในรถ
มีอีกเอาเจ้าก็ยังมีอีก
อืม
สั่งไหม
มึงชอบมึงสั่งอีกนี่เดี๋ยวกูยืมทางเดินก่อน
ถึงไหน เวลาเมา
เราต้องทำให้กูยืมก่อนเด้อ กูยืมเขา
ยิ้มเยอะก่อนมั้ง
กูยืมแยกก่อน อันไหนพ่อไทยก็ได้เจ็ดต้องไง
อืม
จ่ายมากินรถกินไหนยิ้ม
เรากินจะไปกว่า
แม่งเบิ่งแล้วมันน่ะ พลาดแล้วแม่งว่า
นานๆที่ได้กินอะไรนั่งกินหรอก
ราคาตั้งกล่องมากผม ถือเอาเลยง่าย
ข้าวข้าวเหนียวเรื่องข้าวเหนียว
รับดีแหละ ก็ผลโลกมาจากที่รถแบบนี้ งานขับรถปวดตั้งใจกลับ
แม่เสือออกมาดองตั้งเดือน
เราตอนเติมน้ำมันเข้ามาเด้อ ไม่บอกไม่บอก
การเดียวกันนี่
รวมรถกับคนไทยหน้ามา เดี๋ยวหารแต่ไปกักไปนี่
เอาแล้ว ไปซ้อมเฟียบกินข้าวอร่อยเลยป่ะ
นี่ต้มเปรี้ยวจิ้มมันนี่ไม่ทันได้จิ้ม
ครับทั้งสองครับเลย
ไปได้ดู
มุ้งโต
บุคมอ่ะ
นะ ตอนนี้หมด
โอ้มันพอดี เดี๋ยวนี่แหละ
รถลมไก่
บอกแล้วมันจะเสียป่ะ
เดี๋ยวดอกเดี๋ยวแค่บนตักต้น
ต้มกระดูกไก่เลย
เหมือนทุกอย่างเลย เรียบร้อย เรียบร้อยทุกอย่างเลยครับผม แซ่บใส่ใส่ในการเลย
มันหัก มันหักพักป่ะ
อืม
ส้มตำนี่
สอนมึงถอยเร็วใช่ปะ
ถอยเร็วแน่มือเนี่ย
กินไว้เก็บไว้เถอะป่ะ
เฮ้ยกิน ไปกินกากหมู กากหมู นี่เป็นไง
ไม่หรอก
ไม่ตีเลย
เบิดทุกอย่างครับผม
คำเดียวนึง
ไปเปิดเด้อ
ตามมาเดือก
หมดทุกอย่าง เมี่ยน แซ่บรายการ
แม่ของปลาหลามก็เลย ย้อนเรื่องเลย
เดี๋ยวกับผมมีแหละ
อืม
ใช่ปะ
อืม เบิดทุกอย่าง แซ่บไปดี ยอด อืม ยังจะพริกกับกระเทียมครับผม <laughs> ลุกแล้ว โอ้รายการ
เอาไปเยี่ยมมาแล้ว
ไป
โอ้ยตัวเหี้ย
โอเคครับผมพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผม อิ่มแล้วเรียบร้อยแล้ว แซ่บ แซ่บอีหลี
ไอ้ 30 บาท 50 บาท
เจ้ากันหนึ่งเนาะ 490 บาทจ้ะ
โอ้ย อิ่มแล้วครับ โอเคครับผม ไปส่ำนี้ครับ